เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่
ปี 2565 ลูกทั้งสองเป็นตัวแทนพี่น้องศิษย์พระมารดา ที่ร่วมใจกันสมานสามัคคี มอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ ถวายให้พระมารดาพระบิดา ด้วยความเคารพและศรัทธา
ขอให้พระมารดาพระบิดา เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร คอยอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ทุกคนตลอดไปเจ้าค่ะ สาธุเจ้า
สาธุ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความเจริญ มีความสำเร็จ มีความสมหวัง และก้าวไปสู่ปีใหม่ แห่งความสำเร็จ มั่งคั่ง ร่ำรวยด้วยบุญ ร่ำรวยด้วยบารมี ร่ำรวยด้วยความดี และมั่งมีเงินทอง ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในปีนี้และตลอดไป
ก็ขอให้ทุกคนนะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะ และมีความเป็นมงคลเกิดขึ้นในชีวิต ในการดำเนินชีวิตตลอดไปนะ
สาธุ ขอบคุณทุกคนนะที่ร่วมกัน ขอบคุณจากใจ แล้วขอให้ได้รับสิ่งดีๆ ย้อนคืนกลับไปนะ สาธุ สาธุ สาธุ